วันนี้จะไปกินทุเรียนไหม กินทุเรียนไหม กินอ๋ออ๋อวันนี้กินทุเรียนไหม
กิน
อืม
ชอบ
ชอบไอ้ยอ
เย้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 
เย้ นี่เดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อทุเรียนให้ได้ไหม
ได้
นะเดี๋ยวไปซื้อทุเรียนให้โอเคไหม
โอเค
โอเคเย้ไอ้ยา กันมา
เขา
เขา
เอา
เขา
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 ไอ
好多榴莲哦，这都是金枕头，买一送一，公斤五十泰铢哦。哦，ก็เลยทั้งลูกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ๋อนั้นไม่เอาแล้ว <laughs> ขอบคุณครับอ๋อนิ่งไป
สบายใจได้เลย ใครเลือกไม่เป็นยกมือขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราเข้าไปช่วยเลือกให้นะครับเชิญก่อนได้เลยนะครับเชิญก่อนเข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับหยิบตะกร้าก่อนได้เลยนะครับระวัง
ได้ 你看这个不小哦，哎呦，耶，嗯，ทุเรียนจะกินอะไร
จะกินทุเรียนให้ป๊าป๊าไปให้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะโอเคไหม
โอเค
เช็ดหน่อย
น้ำมันน้ำด้วยนะ
อื ม อืม
เปียก
แหลมไหมแหลมเดี๋ยวป๊าป๊าช่วยเช็คไหมเช็ดทุเรียนเช็ดทุเรียนไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แกะได้
เออเออมีทำอะไรที่นอนโอ
อ่ะอันนี้เป็นบ้านเป่าผมค่ะไม่ใช่มานอนนะคะคุณพี่
้
ที่ ถ้าให้ทุเรียนเหรอคะเจ๊
เรียนกันอยู่มาอยู่นั่นแหละ
เอ๊ะ
นะก็ไปกินทุเรียนไปดู ยางย้อยค่ะ
ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ ดูทุเรียนนะคะ
กินทุเรียน
ลำเป็นเปล่าคะลำเป็นลำสวยๆให้ทุเรียนดูสิลำหน่อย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 
<laughs>
หน่อย ลำอะลำเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม
ยำแบบ
哎呦！
วันนั้นเขาลำทีเดียวสวยนะ ลำย่อ
ทุเรียนสนุกมากมาก ทุเรียนกิน ทุเรียนมาก ของกินแต่แต่แต่ดูทุเรียนเออกับไป กับเดิน ไปดูทุเรียนกับกับมากินไว้ ทุเรียนกับเดิน ฟังโอเค ไปดูกันเลยจ้า
<laughs> 那五个五个线条。看榴莲就弄好了，啊，这是五公斤，它出来的就是长这样子。好，好，ไหมโอโอ กิน
อันนี้ อร่อย
เค็มมาก
เค็มมากกินไหม กินไหม เจ๊กินไหม
ไม่กิน
ไม่มีใครกินสักคน
飞机ไหมกิน飞机ไหมว้าว飞机
ไม่กินไม่กิน
กิน飞机โอโอกิน飞机吗？嗯嗯，
กังกัง
飞机。
กัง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 
โอโตโอโต
นี่จะอบทุเรียนไหม จะเอาจะอบทุเรียนไหนป๊าป๊าไปอบทุเรียนให้ อ๋ออ๋อเซนชีเดียเพราะว่าไม่มีกุ้งกิ่งให้ดู ว้าว要烧焦喽！哦，ดู你看这哪来？
ทุเรียนเรียนเรียน
ทุเรียน นี่
เรียนขายอยู่ไหนไหน
กินไหม
กินก็จะ
ร้อนนะ
ป๊าป๊าเป่าป๊าป๊าเป่า
กินทุเรียน ว้าว อร่อยไหมอร่อยกินอีกไหมอืมอืมอืม
เดี๋ยวมันเต้
เครื่องบินว้าวอ้าวอ้าวว้าวกินเครื่องบินว้าวเอาไหมไหนจับไอ้หรอไอ้หรอกินได้ไหม
กินไม่กิน
ไม่ ไม่กินไปเดียวอืมกินมะม่วง的感觉
好吃。
好吃，你看，嗯，焦掉了，好吃。像番薯酱，甜番薯香，都很香。嗯。